สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่และ FC สุผู้สุคน เมื่อนี้สิพามาสำรวจราคางัวตลาดนัดอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีเช้าวันที่ 17 เดือนธันวาคม 2568 ทุกวันพุธนะครับพี่น้องบรรยากาศช่วงเช้าๆบรรยากาศดีนะครับมื้อนี้แดดออกดีนะครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพาเข้าไปรับชมราคางัวอยู่ตลาดนัดนำกันนะครับพี่น้อง ครับเข้าไปรับชมนำกันได้เลยครับ โอ้มีแต่โตงามๆเนาะนี่เนาะห้อยๆบ่
ครับ
อันนี้แม่สาว
ครับตัวนี้แม่สาวครับ
แม่สาวนี่เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
14,500ครับ
14,500นะครับพี่น้องแม่สาว
14,500 บาท ราคาห้องครับ
ราคาห้องเนาะต่อรองได้
ครับต่อรองได้
ยาวอาดลาดสูงดี
แดงจึ้งครึ่ง
นะครับ อ่านสีแดงเข้ม
หูดำพร้อมหมดแล้วมัน
หูดำอีกบ่
ครับ
ติดโบสบ่
ติดแล้วครับผม
ติดโบสเนาะนะครับพี่น้องเบิ่งเอานะครับอันนี้แม่ลูก
อันนั้นของเพื่อนครับตัวนั้น
ของเพิ่นเนาะนะครับของเฮามีอีกตัว
มีสามตัวนี้ครับแม่ลูกคมครับ
โอ้แม่ลูกโคมนี่เนาะ แม่ลูกโคมนี่เปิดเท่าไหร่ครับนี่
25,500ครับ
25,500อันลูกตัวแม่บ่
แม่นครับ
ลูกตัวแม่นะครับพี่น้อง
แม่เพิ่นผสมไปอีกแล้วครับแต่ว่าผสมโต
แม่เพิ่นผสมแล้วเนาะผสมโตได้จักเดือน
เพิ่นว่าได้4 เดือนแล้วครับเจ้าของเพิ่นว่า
ได้4 เดือนแล้วเนาะ
3-4 เดือนนี่แหละ
ซื้อ2ได้3 เปิดไว้
แม่น 25,500 บาท
25,500 บาทนะครับพี่น้องเอาสนใจทักเข้ามา มาเบิ่งแม่นี่นะครับ นี่แม่สาวเนาะ
แม่สาวครับ
แม่สาวเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดไป14,000ครับ14,000
14,000เนาะ
แม่น
14,000นะครับพี่น้องเป็นแม่สาวโอ้ลำโตดีเป็นเตาไปเลี้ยงนะครับ เอามาเบิ่งแม่นี่
ครับตัวนี้เปิดไว้13,500ครับ
แม่นี่13,500นะครับพี่น้องแม่สาวน้อยๆนี่สูงดีนะครับ
ราคากินยามันเลยกลมต่ำ
<laughs> อายุสิประมาณเท่าไหร่เนาะรุ่น
ปีนะครับปีนิดๆแม่นครับ
ปีนิดๆเนาะ เอา ฝากเบอร์ไว้ครับ
093ครับ
093
747
747
6903ครับ
6903นะครับพี่น้องเอา
ทีมงานขาดทุน
ทีมงานขาดทุน
ทีมงานขาดทุนเมื่อก่อน
ครับเอา โชคๆกันมาครับ
ครับผม อยากขายเบิดเลยอยากขายแม่ลูก
19 29 29.
โอ้กำลังต่อรองนะครับพี่น้อง ต่อรองนะครับพี่น้องเอา เท่าใดพ่อนี่ลูกอันนี่
ก็นี่ก็ถึงนั่นนี่เจ้าห้องหลายบท
อยากได้8,000
อันนี้อยากได้ 8,000 เนาะ
อยากได้8,000
อันนี้เพิ่นเป็นอย่างนี้เป็น
ทั้งนี้ทั้งนี้มันเป็นอยาก
เฮ้ยพ่อ อันนี้เป็นอันซาลูเล่เฮ้ยบีดบ่
เท่าเลยบีดเนี่ย
บีดมาสเตอร์บ่
เออ
บีดมาสเตอร์เนาะครับพี่น้อง
บีดมาเจอ
8,000 บาทเนาะ 8,000 บาทเป็นตัวผู้นะครับพี่น้อง
นั่นแม่มัน
อันนี้แม่เพิ่นเนาะแม่เพิ่นเอ้าหัวโล้นบ่พ่อ
หัวโล้น
หัวโล้น
อยากได้12นี่ล่ะ
อยากได้12บ่สองตัวนี่บ่
เบียร์ก็กินมาแล้ว
คือตัวเดียว
ตัวเดียวเนี่ยแต่แม่
ตัวเดียวนี่เนาะ12นะครับ 12,000
เมื่อวานนี่ก็
นะครับพี่น้องนี่ 12,000 ตัวนั้นเท่าไหร่พ่อ
ตัวนั้นอยากได้ 9,000
ตัวนั้นอยากได้ 9,000นะครับพี่น้องเป็นแม่สาวเนาะแม่สาวน้อยนะครับพี่น้องเอา
ออกมาทงน้ำ
อันฝากเบอร์โทรไว้พ่อ
นี่แหละราคาหรือจากนู้นกันนี่ไปหมดในตลาด
มีเบอร์โทรบ่เบอร์โทรไว้
มันเยอะดีตัวนี่เราว่ากินน้ำได้บ่น้ำได้เจอ
0
ว่าต้องกินมันตัวกันยันเมา
18
มันก็พอหมูพวกกัน
0
081
081
แล้วก็ 9217
9217
009
009นะครับพี่น้องสนใจทักเข้ามานะครับพ่อยังเนาะ
พ่อหำ
พ่อหำเนาะนะครับเอาโชคๆกันมาครับพ่อ
ปกติเราทุกมันขอให้ควันน่ะ
อันนี้มันของ
ทางโค้งไงว่า17กูได้หันมาให้เรา
ของผู้ใดเนาะเนี่ยเนาะซุ่ม
เจ้าแล้วเจ้าสองเป็นมาตรฐานเนาะย่ำเฮาให้บ่ขายมันลุกขึ้นอยู่ช่วงนั้นช่วงนี้บ่ลุก กันช่วยมาแล้วบ่ลุก
โอ้โหนี่ของภายนอกเนี่ยเนาะคืองามจังเนาะแม่สาวน้อยสองตัวนะครับพี่น้องสวยๆเลยแม่สาวน้อยสองตัวงามๆเลยครับพี่น้องบ่รู้ว่าเจ้าของเพิ่นไปใส่ห้อยของห้อยบ่เนี่ย
บ่ครับของบ่เตี้ย
ของพ่อเตี้ยบ่ใส่นอกพ่อเตี้ยบ่เบิ่งเอานะครับพี่น้องเบิ่งลำตัวโอ้งามนะครับพี่น้องบรรยากาศอยู่ตลาดนัดอำเภอกุดจับนะครับพี่น้องงัวหลายบรรยากาศดีนะครับพี่น้องแม่สวยๆงามๆนะครับงัวผู้มองหาอยากได้อันงัวไปเลี้ยงนะครับพี่น้องนี่มีหลายตัวหลายโคมนะครับพี่น้องเป็นแม่พันธุ์แม่ลูกนะครับผู้อยากได้อยากเอาไปเลี้ยงก็จังมาเบิ่งเอาอยู่ตลาดนัดนะครับแม่นบ่อันนี้ของพ่อนะครับพี่น้อง
เอาเพียงเด้อ
เอาปาดเขาแม่ปานเขากวางแท้
เอา2,000เอา2,000
มีอย่าง2,000พ่อ
เพิ่นหมื่น
12,000บ่
เออเพิ่น
12,000อันลูกตัวผู้บ่
ครับผม
ลูกตัวผู้โอ้ยเบิ่งเขาครับพี่น้องเขาแม่
เอาเพียงอะรู้มา
มันขาดเลย
ผมซื้อไปแค่ไปยังบ่
12,000
ว้าย
อันนี้มัน
เดี๋ยวมันมีแขวบ่ให้ตรวจไปจับมันดิจับดิ
มันงัวงัวแค่บ่
งัวไทยเฮางัวไทย
งัวไทยเนาะ
ครับผม
งัวไทยนะ
ไทยกี่ปอเขานี่แหละ
ไทยกี่ปอเบิ่งนะครับพี่น้องโอ้นะครับพี่น้อง
มือหนึงซื้ออยู่
มีโคมเดียว
เออเอาสายดิไพ่นั่นนะ
เอาอันนี้ติ
เออ
เบิ่งเขาเพิ่นเนาะแต่สะอ่อนเขาว่ามันกว้างนะครับพี่น้อง
โอ้มันบ่มีหมูดินเลยล่ะ1,000ก็จะเอาไปก้อน10,000ก็จะเอาไปเลี้ยงไว้ซื่อๆสักวันทาได้เล่ม
กำลังต่อรองน้ำพ่อ
ครับผมอามเดี๋ยวว่ามันคือรถลูกหลาไปสองตัวนะ อีนั่นกับอีนี่ อีนั่นอีนั่น
สิซื้อแล้วมันบ่
ดึงมาเถอะ
เสียวแล้ว
บ่สู้มันขายแล้วครับ
บ่นี่เสียวแล้ว
อันนี้ให้เรา10,000 คันเราให้ก็เอา เราค่าอะไร
เอา
นับนิ้วมือ
เบอร์ไว้นำอย่างหัวใจอยู่
เบอร์ไว้สั่นเบอร์ไว้
เบอร์มันขาดเดียวคันว่าขาดเดียวนำแล้ว
เบอร์โทรไว้เนี่ยมีบ่
มี
เอาเบอร์โทร
อันนี้ก็ของตัว
089
089 415
ตัวไหน
4502 นะครับ
ของบ่แม่น
มาเบิ่งเอานะครับ พี่น้อง
ผมแม่ลูก
แม่ลูกนะครับ พี่น้องเป็นตาไปเลี้ยง
ยังมาค่อย
หาพ่อยากเบิ่งเขาเพิ่นนะครับ เอ้าโชคๆกันมาพ่อ
นั่นเป็นไง
ว้ายลูกก็สิหมื่นเพิ่นลูกขายได้
อันนี้แม่ลูก
บ่จ้าแม่เดียว
แม่เดียวบ่เท่าไหร่ครับแม่เดียวนี่
22
แม่เดียวนี่22นะครับ พี่น้องเบิ่งเอานะครับ แม่เดียว22แล้วแม่นี่เด้อครับ
10,500จ้า
10,500นะครับ พี่น้อง15,000แล้วแม่นั่นเท่าไหร่ครับ
ตัวนั้น15,000กันจ้ะ
10,500เป็นแม่สาวเนาะ
จ้ะ
นะครับ พี่น้องซุมนี่แม่นบ่
บ่จ้ะ
อันซุมพุ่นเด้ซุมพุ่นนั่น
แม่สาว18,500
โอ้แม่สาวตัวนี้เนาะแม่สาวตัวนี้นี่18,500นะครับ พี่น้อง แม่สาว18,500เบิ่งลำโตโอ้นะครับ พี่น้องเอาลำโตงามนะครับ สีแดงเข้ม อันนี้เป็นแม่ลูกเนาะแม่ลูกนะครับ แม่ลูกลูกตัวแม่หรือตัวผู้
ลูกแฝดผู้แม่
โอ้ลูกแฝดบ่นี่ลูกแฝดโอ้นะครับ มาเบิ่งเอานะครับ พี่น้องผู้หนึ่งแม่หนึ่งนะครับ พี่น้องลูกแฝด21,500นะครับ พี่น้อง ลูกแฝดนะครับ พี่น้องเป็นลูกแฝดนะครับ ลูกตัวแม่ แม่ตัวหนึ่งผู้ตัวหนึ่งนั่นตัวผู้นะครับ พี่น้องนั่นตัวผู้อันนี้ตัวแม่นะครับ ลูกแฝด20,000เท่าไหร่ก็
21,500จ้ะ
21,500นะครับเบอร์โทรนี่เนาะ
จ้ะ
อ่ะฝากเบอร์โทรไว้
098
098
146
146
3459
3459นะครับ เพชรเจริญฟาร์มนะครับ พี่น้องเอาโชคๆกันหมานครับ
ท่านได้ลงไปอยู่
พ่อสีบ่ได้มาบ่
มาอยู่เด้กล่องนี่แม่นเบิดเลย
แม่นบ่ได้เตียกล่องนี่ติ
ว่างๆเดี๋ยวไอ้สิไปเอาดอกไอ้โทรหาดอกเด้อ
อันนี้แม่ลูก
ครับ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 
แม่ลูกลูกตัว
ลูกตัวนี้ครับ
ลูกตัวผู้บ่นี่
ลูกตัวผู้ครับ
ลูกตัวผู้ลูกแม่นี่นะครับพี่น้อง
ลูกแม่นี่ 12,000
12,000เนาะ
ครับ
นะครับ เป็นงัวบ้านๆงัวบ้านเฮานะครับพี่น้อง
งัวบ้านเฮา ครับแม่ลูก12,000
12,000เบิ่งงัวบ้านเฮานะครับพี่น้อง
ครับแม่นั่น 13
แม่ใด
แม่นั่ง
แม่ใหญ่หั่นบ่
ครับแม่ใหญ่นี่
แม่ใหญ่
เออแม่แดงๆ
แม่นี่เนาะแม่ลำโตยาวๆนี่13เนาะ
13
13,000นะครับ พี่น้อง
คู่นี้ขายแล้ว
คู่นี้ขายแล้วบ่
ขายแล้วครับ13
แม่นี่คู่นี่13เนาะกับตัวนั่นเนาะลูกเพิ่น
ตัวนั้น
13นะครับ พี่น้อง แล้วแม่น้อยเด้
แม่นั่นของเขาเจ้าตัว
ของเขาเจ้า
ของเขามีเท่านี้แหละ
มีเท่านี้เนาะ
สี่ตัวครับ
เอาเบอร์โทรไว้นะ
086
086
228
228
9364
9364
ครับ ห้อยสีกุดจับ
ห้อยสีกุดจับ มาเบิ่งเอานะครับพี่น้อง งัวนะครับพี่น้อง ราคางัว งัวบ้านๆ นะครับพี่น้อง เอาโชคๆ กันมาครับ